พูดหนู ยายได้ยินอยู่ว่า พี่พลอยเก็บรองเท้า แต่ว่า แม่
แกจะเอาไว้หนูหน่อย
ป๊าดใส่ข่อยพร้อม <laughs> โอเค ถ้ายายเก็บให้แล้วหนูต้องเงียบนะคะ หนูไม่ร้องนะคะ โอเคนะคะ
จะเก็บให้หน่อย
ถ้ายายเก็บแล้ว ถ้ายายเก็บแล้วน่ะ
พี่จ๋าแม่
โอ้ย
แม่จ๋า
หนูแคร์ความรู้สึกแม่มาก
แม่จ๋าแม่พูดหนู
โอ้แม่พูดหนู โอ้แม่ว่าอะไรหนู แม่ไม่ได้ว่าหนูนะ เอ้ยอุ้ยนี่ไง อะไรน่ะพี่พิมพ์
กินอะไรไหม
อุ๊ยรู้ไหมคะเฮ้ยเอาค่ะ เอาค่ะจ้ะเฮ้ย
กินอะไรไหม
แม่ว่าให้เรียงรองเท้า
แม่จ๋า
เขาเป็นคนชอบอธิบาย
ผมไม่กินผมจะอ้วก
เห็นไหม โอ้พลอยไม่กินพลอยจะอ้วก โอเค
อ้วกมันไม่กิน
อ๋อ จ้าไม่กินก็ได้ ไม่กินก็ได้
ปวดอะไรนักหนาเนี่ย
มาโอ้ยเอาลุงมด ลุงมดเอาอะไรมา เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เอ้า เฮ้ย เอ้า ถ้าอย่างนั้นด้วยเหรอ เอาใหม่สิ อุ้ย
เดี๋ยวฝนทำอยู่กรุงเทพกัน
ไหน
<laughs> มาแต่งกันผมสองอัน
ไป จ้า
อย่าเข้ามากับพ่อ
อะไรนะลูก
อย่ามาครับ
เอาจ้ะ
อย่ามาค่ะ
โอ้ไม่ให้ค่าเหรอ
ว่ามีหยังมาย่านเสียหนาย่านขายหนาเจ้าของ
ย่านเสียนะเอาป้าป้า
อยากอายแบบเป็นฟิวเออแล้วก็ให้บอกเพื่อนว่ามีหยัง
ป้าป้าถือกล้องให้นะ สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์กลับรถเราลูก
ค่ะลูกไป
ใส่
อ๋อ
ไม่ใส่หรอ
เอา
เอา พี่พิมพ์ไม่นอนกับเราเลยวันนี้พี่พิมพ์กลับบ้านเหรอ
นี่
พูด จ๋าเห็นไหมฟังนะฟังแม่จะพูดให้ฟังนะเนี่ยแม่เดินทางมาไกลๆน่ะแม่เหนื่อยไหม แม่เหนื่อยไหม แม่ไม่ได้หลับเลยใช่ไหมลุงมดหลับใช่ไหม
ไม่ค่ะ ค่ะ
แล้วลุงมดหลับคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
โอ้สงสารแม่มากเลย สงสารแม่มาก
อุ้ยเอา
พลอยรัก ว้าว
แม่หนูเปิดได้ปะเนี่ย
พลอยรักแม่นะ
แม่
พลอยรัก
พี่หมุนแม่
โอ้โอ้เพชรหมุนได้เหรอ เฮ้ย
ฟังนะวันนี้แม่ไปร้องเพลงฝนตก
เหรอ
ฝนตกมาแรงมากเลย
เหรอ
ฝนตกแรงมากเลยอยู่บนเวทีแม่ร้องเพลงชุดแม่เปียกหมดเลย
เอาพี่พิมพ์ไปแล้วลูก เอา ตากหรือยัง
ตากหรือยังล่ะไปไว้กันเลย พี่ล่า
จะเอาชุดไหนกลับ
ชุดจีนเมื่อกี้ไหนตากยัง
นั่น นั่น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 
นั่นมันเอาไป เจ็บแล้วเลยนะ
แม่หนูหมุนได้
เอามาตากข้างนอกให้ไหนเอามาตากข้างนอกให้นะ
แม่เราหมุน ได้
หมุนอย่างนี้เหรอ
ได้
อ๋อ
แม่หนูรอหมุนไหม
โอ้ยตูนจะเสียงไหม
ว้าวแม่เก่ง
อุ้ยหมุน
เก่งไหม
พี่พลอยก็หมุนได้พี่พลอยไปหมุนที่ลูกไปหมุนเลยค่ะแม่ให้เขาหมุนหน่อย
เข้า ไม่นอนหรอก
น้ำหมุนค่ะ
เอาหมุนชี้หมุนชี้
นอนกรุงเทพ
หมุนชี้
ขับรถไป
น้องเพชรถอยนะคะเดี๋ยวจะโดนตาลูกถอยโอเค ถอยอีกนิดนึงนั่นหมุนได้อู้
แต่ว่าทำไม
แม่พลอยทำเพชรทำให้
มาทำให้ล่ะ
เอาพลอยทำให้หรอกแปะเปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนคืนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวยายจะนับนะนับถึง10นะ
ยำยำหมู
1 2 3
ไม่
4
ไม่หนึ่ง
5 6
ไม่หนึ่งละ
8
ไม่เสียงงูอย่างนี้
9 10อ่ะ10แล้วค่ะพี่พลอยเปลี่ยนให้น้องเพชรค่ะ
ไข่บ่ยังกิน
เมื่อคืนนี้ไข่ตอนไปแกล้ง
บอก
แล้วก็กินยาแล้วก็เมื่อมือกับว่าไข่นะไข่เมื่อไข่น้อยนึงว่าง4 โมงแรงนี่เอายาให้กินแล้วก็หายแล้วนี่
แม่
โอ้โห
แม่มาทำดูสิเอามาทำทีแม่ เดี๋ยวให้ข้าด้วย แม่
คุณจะอ่อนแม่อะไร
เพชรเข้าด้วยไหม
ไห้วันนี้ ถามหาแต่แม่ว่ารักแม่จ้า พลอยรักแม่พลอยรักแม่อยู่หัน
มันจะตกแล้ว อันนี้ก็
เอาเปลี่ยนให้เพชรทำด้วย
แม่
เพชรทำ
เอาแล้วพองแล้ว
ไงดูเพชร
อุ้ยเอาตำส้มตำเลยก็ได้จ้ะ ยังไม่กินข้าวเลย
หนูว่าไม่กินข้าวก่อนเหรอ
มาเข้าด้วยกันเลย
จะเอาส้มตำค่อยหรือว่าเอานั้นที่จะเอามา
กินข้าวก่อน
โอ้มันกับนี่อันนี้อยู่จะตำหมดทั้งสองอย่างกับ
จ้า เป็นไงลูก มันดีใจมากเลยจนพูดอะไรไม่ออกจนมีแต่น้ำตาเลยเหรอ
เข้ามาด้วยกันเร็ว
เสียงไม่มีร้องเพลงกันนี่
เพชรไม่เล่นหนูได้ไงเพชรก็เล่นอยู่กับหนู
วายเนี่ย
แม่เข้าด้วยแม่เข้าด้วย แม่เข้าด้วย
เสียงไม่มีร้องเพลงกันนี่
อ้าปากนะเหมือนจะเล่นนะดูดิดูดิดูคนสิวางมากมากเลยอะว้ายว้าย ว้าย คิดถึงว่าแม่เนี่ยก็คิดถึงว่าแม่ก็คิดถึงมาก เพชรเขาไม่แสดงออกนะเขารัก
แต่
รักแต่ว่าเขา
บอนี่แหละคือข่อย
แต่เนี่ย
ตึงๆอ่ะ
คอยด้วยนะนี่ไงนี่ของคอยด้วยนะ
แต่รัก
ไหนล่ะลูก
นี่ของแม่นี่ของคีรา
โอ้
คีรานะ
เหรอไอของแม่แอลมีไหมอ่ะ ของแม่แอลมีไหม
มีแล้ว
มีแล้วของลุงมดมีไหมคะ
นี่ไงนี่ของแม่แอล
มีแล้ว
มีไหมคะ
มีแล้ว
คิดถึงนะแม่ แม่เขาคิดถึงมากแม่ ดูปากเขาเลย
เกินเกินเกิน
แม่
คือไม่ใช่บอย คือไม่ใช่บอยไหม
แม่ขอจับหน่อย แม่
แม่
จับขาหน่อย
โอ้
แม่จับขาหน่อยแม่
แม่แม่
จ้า
แม่เป็นแบบนี้
โอ้แม่
แม่เป็นแบบนี้
โอ้
โอ
โอ้ตาแม่เลย
้ถึกดังถึกดัง
แม่เป็นแบบนี้แม่เก็บเพชรแล้วเก็บของพลอย
จ้า
อ๋อปิดเหรอ
ด้วย
มา
แม่
หมดท่านเลยแล้ว
แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่ดูสิ
อะไร
นี่นะนี่เลยแกะให้ของพลอยด้วย
เก็บให้เลย
แม่จ๋า
เดี๋ยวมันจะโดนหน้านะถ้าเปิดขึ้นอ่ะ
จ๋า ไปเก็บเลยไปเก็บเลยหนูเก่งอยู่แล้วไปเก็บเลยลูกไป
เก็บผ้า
เอาเก็บค่าแล้วแหละหนูไปเก็บเลยค่ะ
แม่พลอยเก็บแล้ว
อ๋อพลอยเก็บแล้วอันนี้ของน้องพีชเหรอคะ
นี่ของน้องเพชร
โอเคค่ะนี่ของน้องเพชร
นี่พลอยเก็บแล
โอ้เคโอเคค่ะอุ๊ยเก็บเรียบร้อยแล้วของน้องเพชรน้องของพลอยอันนี้ของน้องเพชรเหรอคะ
ว
โอเค
แม่ไม่ใส่รองเท้าเลย
แม่ไม่ใส่รองเท้าเลยแม่ แม่ไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
เดี๋ยวไปจับให้
เอาหมุนหมุนหมุ
ว้าว
น ว้าวว้าว
นี่เมื่อไหร่กัน ลูกจะมาใหญ่เนาะ
อันนี้ ขอเชิญท่านพบกับบอยสิชัย
อันเวลาใส่เลยแล้วเปิดเพลงนี่ลำโพงก็มากดตะเพลงคอ บอกกระเบ้าน้ำพร้อมนี่บัดนี้พบกับบอยสิริชัย
พ่อโทรมาอยู่เมื่อกี้
เฮ็ดไหม
พ่อโทรมาอยู่เมื่อกี้ จริงจริงจริง
ปอยสีไข่
บอยสิริชัย
บอยจีใจเออบอยจีใจเหรอลูก
บอยสิริชัย
เออ
บอยสิริชัย
พี่นาเอากลับมาเลยเหรอพี่นา จริงจริงจริง
หยุด 3 วันเหรอคะ
จริงจริงจริง
โอ
จริงจริงจริง
้
โอ้หมดไปหลายหมื่นนี่เนาะ มาใช้ตังค์
เราไปใช้ตังค์เหรอคะ หมดแน่นอน3
เนาะ
วัน
แม่ ไปกัน
ไปไหนคะ
ไปกัน
ใส่รองเท้าก่อน
เอาลุงมดแล้วใครไปด้วยอ่ะ
รองเท้าหนู
คนเดียว
อ้าว
ไปคนเดียว
มดกลับคนเดียว
งานศพด้วย
เหรอญาติเหรอ
นะน้องแม่
แม่จ๋า แม่พ่อแม่จ๋า
เสียเมื่อวาน
แม่
เติมลมล้อรถไถ ยางระเบิดใส่
เอ้า
อุ้ย
คาที่เลย
แม่
นี่ไงนี่ไง ค่อยถึงย่านไงค่อยถึงย่านลูกโป่งแตกไงเขาเป็นนักศิลปะ
แต่
จ๋าจ๋า
คาที่เลย
แม่เก็บดีกว่าว่าไปในบ้านดีกว่าป่ะ
ผู้ชายเหรอ
ใช่
ไปตำส้มตำไป
ส้มตำแม่หิวข้าวปะแม่หิวข้าวแล้วไป
แล้วพี่นา
แม่หิวข้าวแล้ว
ไป ลุงมดก็หิวข้าวจะได้เดินทางกลับ
ไปกินข้าวกัน
เก็บก่อนนะ
กินข้าวกันแล้วค่อยอาบน้ำ
นี่ไง มีคลิป
มาลุงมดอาบน้ำแล้วก็
โอ้ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ส้มแล้วเอาหน่อไม้ส้มไปด้วยนะ
ก็ บอกแล้วว่า
อยู่ได้ไหม
แม่เขาบอกใจ
เออไก่เหรอ โอ้โห ดูทีวีไหมเนี่ย
บ้านที่เขา
แม่ขอกินแล้วแม่
อุ๊ย เอารองเท้ามาเก็บ เอาใช่เอารองเท้ามาเก็บแล้วก็ไปบอกแม่
น้ำแต่
แล้วไปบอกแม่ว่าแม่เก็บแล้วแม่ แม่อยู่กับหนู